สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับการรักษาความปลอดภัยของบัญชีออนไลน์ของเรานะครับ นั่นก็คือการเปิดใช้งาน Google Authenticator นะครับผมเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับบัญชีของเพื่อนๆนะครับ โดยการใช้ระบบยืนยันตัวตนแบบ สอง ขั้นตอนนะครับผมหรือเรียกกันว่า Two Factor นะครับ Authenticator นะครับผมหรือว่า ทู เอฟ เอ นั่นเองนะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินมาบ้างนะครับ เกี่ยวกับการใช้ระบบนี้นะครับ แต่บางคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับวิธีการใช้งานหรือการตั้งค่าใช่ไหมครับ หากเพื่อนๆเป็นคนหนึ่งที่ห่วงในเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีเมล Facebook หรือแม้แต่บัญชีธนาคารออนไลน์นะครับ การเปิดใช้งานรหัสยืนยันตัวตนแบบ สอง ขั้นตอนนี้ หรือว่า ทู เอฟ เอ เนี่ย ก็ถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งเลยนะครับ ที่จะช่วยให้บัญชีของเพื่อนๆปลอดภัยมากขึ้นนะครับ Google Authenticator นะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยให้การยืนยันตัวตนของเรามีความปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ โดยการใช้รหัสที่เปลี่ยนทุก สามสิบ วินาทีนะครับผม ทำให้แม้จะมีใครที่ใช้รหัสผ่านของเราไปก็จะไม่สามารถใช้งานบัญชีของเราได้ง่ายนะครับ เพราะว่ารหัสตัวนี้อยู่กับเรานะครับ เพราะว่ารหัสที่เราใช้เข้าสู่ระบบเนี่ยเป็นรหัสที่ใช้แล้วก็ เปลี่ยนไปนะครับ เป็นในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นเองนะครับผม ถ้าโทรศัพท์ยังอยู่กับเราก็ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะไม่มีใครเข้ารหัส อ่า เข้า Gmail Facebook หรือว่า แอปพลิเคชันต่างๆ ที่เพื่อนๆล็อกด้วย ทู เอฟ เอ อันนี้ได้นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งนะครับ ให้เพื่อนๆได้ทราบตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับ จนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ แล้วก็วิธีการดูรหัสการกู้คืนด้วยนะครับ ถ้าเกิดแบบเราย้ายเครื่องหรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะครับ แล้วเราจะทำยังไงกับบัญชีต่างๆ ที่เราผูกด้วย ทู เอฟ เอ เอาไว้นะครับผม หรือว่า Google Authenticator อันนี้นะครับผม เราสามารถเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้ เปลี่ยนใหม่ได้นะครับผม วิธีการมียังไงบ้างนะครับ เราไปดูกันในคลิปได้เลยนะครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับ โอเค เรามาขั้นตอนแรกกันก่อนนะครับ ก็คือติดตั้ง Google Authenticator นะครับผม อ่า ก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อนๆใช้โทรศัพท์อะไรอยู่นะครับ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดที่ ตรงนั้นได้เลยนะครับ ถ้าเป็น iPhone นะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ App Store ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเป็น อ่า Android นะครับ ก็สามารถเข้าที่ Play Store ได้เลยนะครับ โอเค แต่เราไปดูในคลิปกันนะครับ ผมจะเข้าผ่านมือถือให้ดูนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ มาตรงที่ App Store นะครับ อันนี้ของผมเป็น iPhone นะครับ เราโหลดกันสักครู่นะครับ ก็เซิร์ชหาโปรแกรมเลยนะครับ เสร็จแค่นี้ก็จะมาแล้วนะครับ บนเลยนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็คือจะเป็นตัวสีลายๆตรงนี้นะครับผมเครื่องหมายดอกจันตรงนี้นะครับ ก็กด เปิดขึ้นมาได้เลยนะครับ ถ้าใครเปิดติดตั้งไว้แล้วนะครับ ใครยังไม่ติดตั้งก็กดติดตั้งได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเปิดใช้งานต่อมานะครับ เมื่อติดตั้งแอปเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปการตั้งค่าบัญชีของเพื่อนๆกันนะครับ เพื่อเปิดการใช้งานยืนยันตัวตนแบบสองขั้นตอนนะครับ ลองไปที่เว็บไซต์กันก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ผมจะเข้าเป็น Gmail ให้ดูแล้วกันนะครับ สักอันหนึ่งแล้วกันนี้ผมทดสอบให้ดูนะครับ ก็มาตรงตั้งค่านะครับ จัดการบัญชี Google นะครับผม แล้วก็เลื่อนตรงที่ ความปลอดภัยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ครับ Authenticator ตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดเข้าไปได้เลยครับ อ่ามันจะให้สแกนใช่ไหมครับ ตั้งค่า Authenticator ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในมือถือกันนิดนึงครับ ผมเปิดขึ้นมาก่อน เริ่มต้นใช้งานนะครับ นี่ผมจะเข้ารหัสใหม่นะครับ อ่า อันนี้ผมคือผูกเอาไว้หลายอันแล้วนะครับ อันนี้เราจะมาตั้งค่ากันนะครับ ก็คือกดตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะให้รหัสสแกนมานะครับ หลังจากนั้นเราก็กดบวกที่มือถือนะครับ กดเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ก็เลื่อนลงมาหาสแกนครับ เท่านี้เองครับ รหัสก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูใช้งานกันดูนะครับ ป้อนรหัสผ่านที่ถูกต้องนะครับ ก็คือป้อนรหัสผ่านที่มันแสดงบนหน้าจอมือถือนะครับ เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปทุก สามสิบ วิ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ก็ใส่รหัสใหม่ได้เลยนะครับ กดยืนยันครับ เท่านี้เองครับ แล้วก็สามารถเปิดใช้งานได้แล้วนะครับผม ตั้งค่าแล้วก็เปิดได้เลยครับ อ่าเรามาเช็คดูครับ เมื่อกี้เราลง อ่า Authenticator ตรงนี้ไปแล้วนะครับ เราต้องยืนยันเพื่อเปิดการใช้งานแบบสองขั้นตอนก่อนนะครับ กดเปิดนะครับผม แล้วก็เปิดการยืนยันสองขั้นตอนนะครับ นี่กดข้ามไปก่อนก็ได้นะครับ เปิดการยืนยันแบบสองขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็คือเอาง่ายเวลา หลังจากนี้เวลาที่เพื่อนๆจะเข้าด้วย จะเข้าใช้งาน Gmail นะครับ จากเครื่องอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆต้องใส่ ใส่ตรงรหัสตรง Authenticator ตลอดนะครับผม ก็คือป้องกันเราได้ส่วนหนึ่งนะครับ เวลาที่ไปใช้งานข้างนอกหรือว่าถูกแฮ็กรหัสเข้าไปนะครับ ก็จะไม่สามารถเข้า Gmail นี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองออกรหัสให้ดูนะครับ ออกจากระบบก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปใหม่นะครับ เดี๋ยวก็กรอกรหัสปกตินะครับ รหัสของเรานะครับ อ่าเห็นไหมครับ มันจะเด้งแล้วครับให้เราถามนะครับผมเดี๋ยวลองเป็นวิธีอื่นนะครับนี่พอดีมันผมทำหลายเครื่องนะครับกดลองวิธีอื่นนะครับ แล้วก็เลือกรหัสรับรหัสยืนยันจากแอปนะครับ คือจะไม่มีใครสามารถเข้าได้นะครับ เราต้องเข้าอย่างนี้นะครับผมกดรับรหัสยืนยันจากแอปนะครับ แล้วก็ใส่รหัสที่ได้จากหน้าจอมือถือในโปรแกรม Google Authenticator ตรงนี้นะครับผมเมื่อเมื่อเด้งมาหน้านี้นะครับ แล้วก็กรอกรหัสได้เลยนะครับ ก็คือรหัสที่เด้งอยู่ทางด้านเด้งอยู่ในหน้าจอตรงนี้นะครับ มันจะเปลี่ยนทุกสามสิบวินะครับอันนี้ผมเปิดให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนออกไปนะครับอ่าเห็นไหมครับคราวนี้เรากรอกรหัสใหม่ได้เลยนะครับผมห้าสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะครับผมแล้วกดถัดไปครับอ่านี่ครับเราถึงจะเข้า Gmail ได้นะครับผมก็คือเอาง่ายเราจะเข้าทุกครั้งเราก็ต้องใช้รหัสทุกครั้งนะครับอ่าก็เป็นการเซฟให้ปลอดภัยนิดนึงนะครับ เวลาที่เราจะเข้าใช้งานนะครับ Facebook ก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ เอาไปผูกแบบเดียวกันนะครับ แต่ว่าในคลิปในวันนี้ผมไม่ได้สาธิตให้ดูนะครับพอดีไม่ได้สร้างบัญชี Facebook เผื่อเอาไว้นะครับอันนี้ผมมาสร้าง Gmail เผื่อเอาไว้เพื่อเทสออนไลน์ให้เพื่อนๆดูนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับการเข้าใช้งานนะครับโอเคเมื่อเราเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่มือถือของเราหายล่ะ เราสามารถจะ backup ข้อมูลตรงส่วนนี้ได้ยังไงนะครับ เราสามารถเอารหัสตรงนี้เนี่ยในมือถือของเราเนี่ยไปใส่เครื่องใหม่ได้นะครับผม ส่วนวิธีการเข้าไปดูรหัสผ่านนะครับผมหรือรหัสกู้คืนบัญชีนะครับผมเราก็จะเข้ามาดูในแอปที่เราผูกเอาไว้นะครับ ก็คือเอาง่ายๆในมือถือมันจะขึ้นว่าเราผูกด้วย Gmail ใช่ไหมครับ เราก็เข้ามาดูใน Gmail นั่นเองนะครับผมวิธีการดูนะครับก็มาตรงที่ความปลอดภัยนะครับ แล้วก็มาอุปกรณ์ตรงนี้นะครับผม Authenticator ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เพื่อนๆผูกได้กี่ตัวมันก็จะมีตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็กดเปลี่ยนเปลี่ยนแอป Authenticator ตรงนี้นะครับอ่ามันก็จะขึ้น คิว อาร์ Code มาให้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเซฟรูปนี้ไปก็ได้นะครับผม หรือถ้าเซฟรูปไปไม่ได้นะครับ เราสามารถใช้ตัวเลขได้นะครับ เราก็กดสแกนไม่ได้นะครับ มันก็จะมีตัวเลขมาให้นะครับ ตัวหนังสือมาให้นะครับนี้โค้ดยาวเลยนะครับผม Copy บรรทัดนี้ไปเก็บเอาไว้นะครับ เวลาที่เพื่อนๆจะกู้คืน หรือว่าจะเปลี่ยนเครื่องนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกรอกรหัสเนี้ยที่มือถือเครื่องใหม่ได้เลยนะครับผม หรือว่าสแกนรูปนี้จากมือถือเครื่องใหม่ก็ได้นะครับ ก็มันก็จะเข้ามาเหมือนเดิมนะครับแอปพลิเคชันใน Google Authenticator บนในมือถือเนี่ยก็จะสามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็เอาตรงนี้เพื่อมาล็อกอินเข้า Gmail เราอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รหัสการกู้คืนก็จะใช้เมื่อคุณเปลี่ยน หรือสูญเสียโทรศัพท์ไปนะครับ และไม่สามารถเข้าถึงรหัสในแอป Google ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้รหัสเหล่านี้นะครับ ในการตั้งค่าใหม่เพื่อยืนยันตัวตนของเพื่อนๆใหม่นะครับผมแล้วก็ค่อยไปลบหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับผม ในอนาคตนะครับ โอเคครับ แล้วก็นี่นะครับเป็นวิธีการใช้งาน Google Authenticator นะครับ รวมถึงการดูแล ดูและ สำรองรหัสสำหรับกู้คืนเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับบัญชีของเพื่อนนะครับ หากมีคำถามหรือมีข้อสงสัยนะครับ สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับผม ผมยินดีตอบทุกคำถามนะครับ อาจจะช้าบ้างต้องขออภัยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้จบแล้วขอบคุณมากครับ